พี่ฟูกุ้ย
น้องกุ้ยจ้าเจ้าฟังข้าให้ดีนะ หากว่าเจ้าไม่อยากไปก็ไม่มีใครอาสาพาเจ้าไปได้ หากเจ้าไม่อยากตายก็ไม่มีใครเอาชีวิตเจ้าไปได้หรอก อย่าเพิ่งท้อแท้นะเอาพลังชีวิตของเจ้าออกมายืนหยัดยันเอาไว้ข้างนอกนะมีญาติมีเพื่อนรอเจ้าเต็มไปหมดในห้องโถงนะ
เฮ้ยอาจารย์ดูสิตาพี่ขยับด้วย
รู้แล้วเพราะคำพูดของข้านี่แหละไปไปมันต้องส่งแล้วไป
อาจารย์เดี๋ยวดิอาจารย์อาจารย์น่ะ
เออนะมาเถอะนะ
แต่เธอเป็นไงบ้างแต่เธอ
แต่ซื้อแต่ซื้อเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นไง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 
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืม
นี่
เป็นไง
อาจารย์เคยบอกว่าชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับฟ้าทำไมอาจารย์ไม่ช่วยอ่ะ
น่ะ
เออ
อ่า
เจ้าโหลน้อย บอกมาสิพี่ฟูกุ้ยเป็นไงบ้าง
เออบอกดิ
นี่เจ้าโหลน้อย
อืม
จะบอกพี่สิพี่ฟูกุ้ยน่ะเป็นยังไงบ้างบอกมาสิ เร็วเข้าสิบอกสิ
เฮ้ยนี่หมาเจ้าเจ้าโหลน้อยอย่าอย่าร้องไห้ดิพี่ฟุกกุ้ยเป็นยังไงบ้างฮะฮะ